มาจ้า
สวัสดีค่ะ
FC เถ่าๆอีแม่หน่องมาการลูกสาวน้องแนนคนสวยคนโกมื้อนี้แม่หน่องอยู่ภูกระดึงนะจ้าอยู่รีสอร์ทอะไร
ภูกระดึงแฟมิลี่ฟาร์มนะคะ
มื้อนี้เด้อบอกได้เลยว่ารีสอร์ทเพิ่นสะอาด ดีดีพี่น้องบริการสุดยอดห่างจากภูกระดึงนิดเดียวผู้ใดผ่านไปผ่านมาอย่าลืมมาพักเด้อจ้า เบิ้ง
ดอกไม้เต็มเลย
ดอกไม้ก็งามไปน้องแนนพาชมเป็นไกด์หน่อยเป็นไกด์หน่อยมุมมีมุมไหนบ้าง
นี่ ตรงนี้ก็เป็นอุโมงค์ อันนี้ดอกอะไรเนาะ
ดอกชบาอุ้ยเดี๋ยว เอามาเหน็บหูทัดหูหน่อยลูกอะ
เอาให้เด่น
เบิ้งนี่เอาทัดหูให้ลูกสาวก่อน เป็นไหนพี่น้อง
ดอกชบา
สวยไหมคะอุ้ยสวยสวย
เหมือนชบาแก้วไหม
ทัดหูอ่ะเรามาทัดหูพี่น้องเอ้ยป้าดอกชบาเพื่อนสวยงามมากดู แม่หน่อง <laughs> ดูแม่หน่องกับน้องแนนค่ะเป็นโอ้โหบรรยากาศสุดยอดเลยยายไหมแล้วยางมากไปนี่ ป้าดบรรยากาศสุดยอดเลยป้าดโต
ยาวมาแล้ว มีสะพานด้วย
มีสะพานด้วยโอ้บรรยากาศ ดีมากเลย FC
ระวังตกนะคะ
ป้าดพี่เบิ้งพี่น้องพี่ ป้าดบรรยากาศดีมากเลยสดชื่นธรรมชาติ เป็นตะเที่ยวเป็นตะเที่ยวคุณพี่น้องเบิ้งดิ
อันนี้ก็เป็นที่พักที่เป็นหลังๆนะคะ
อันนี้ก็เป็นที่พักเป็นหลังๆนะคะ
แบบใครมาแบบเป็นแบบคู่เนาะไปกับเพื่อนนอนสองคนได้
ใช่ ใช่ โอ้โห บรรยากาศสุดยอดเลย FC
อันนี้เหมือนจะเป็นเขตฟาร์มเนาะ
โอ้ พี่น้องพี่น้อง
เป็นเขตฟาร์ม
น้องแนนดูนี้ดอกอะไรน้องแนน
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
นี่ โอ้โห
สีม่วง
ป้าสวยมากเลยเอาหันหน้ามาดูนี่ สวยไหมคะ FC ป่ะ มีมุมด้วย
มุมนั่งเล่น
มีมุมนั่งเล่นด้วยโอ้บรรยากาศธรรมชาติเด้อพี่น้องเบิ่งไหม มีหอดเกลือมีหอดเตาปิ้งย่างให้นี่
อือฮึ
สำหรับใครที่มาเป็น
อันนี้น่าจะสำหรับปิ้งย่าง
อ้าว
ปิ้งย่าง
แม่ เราจะไม่มาจัดอีเวนต์ตรงนี้เหรอ
เอ
จัดแย้งไหมเออ้
โอ
อเนาะ
ได้นะ
บรรยากาศดีมากเลยนะ
ใช่มันมีรอบกองไฟด้วยแม่ตรงข้าง
นี่
โอ
นู้นเดี๋ยวพาไปดู
บรรยากาศดีนี่ธรรมชาติมาก
้
นี่ไงปีใหม่น่ามาจัด
เลย
ฟาร์ม
เอาน้องแนนรีสอร์ทชื่อรีสอร์ทอะไรจ้าเนี่ยอยากจะบอก FC แล้ว
แฟมิลี่ฟาร์มนะคะ ที่ภูกระดึง เออ
<laughs>
หมดเลย
<laughs> แต่มารีฟาร์ม อุ้ยมีหนองน้ำด้วยจ้า
เนี่ยค่ะ เหมือนตรงนี้เขาจะทำเป็นฟาร์ม ไม่รู้ว่าเลี้ยงปลาไหม
มีให้ตกปลาด้วย
มีให้ตกปลาด้วยนะคะ เป็น
มีบริการด้วย
แบบธรรมชาติเหมือน สวนๆหน่อยเนาะคุณแม่
อ๋อ
บรรยากาศสุดยอดเลย
มีแห่ตึกพร้อมเนี่ย
อุ้ยมีหอดแห่น้ำพี่น้องอุ้ยนี่ต้นเลมอนอุ้ยอุ้ยอุ้ย FC นี่ แม่น้องเพิ่งเห็นต้นเลมอนครั้งแรกในชีวิตอุ้ยเขาเก็บเขาเก็บเขาเก็บ
ระวัง นี่นะคะ เนี่ยจับ
อันนี้เขาสิเป็นแบบลักเด้อนี่บัดนี้ลักเด้อบัดที่นี่เจ้าของเพิ่นบ่อยู่แล้วเขาถือว่าลักเด้อนี่ อย่าจะเอาขึ้นแม่น้องขึ้นโรง่พักเด้อ
นี นี่
อย่าเอาแม่น้องขึ้นโรงพักนะอึ๊บ <laughs> เอาแน่เอาอุ้ยอยากได้ลูกนั้นน่ะ
หอมมากเลย มันเหมือนมะกรูดเลยอะ
อุ้ย
<laughs>
อุ้ยน้องแนนดูดูดู
แม่มันกลิ่นเหมือนมะกรูด
เลมอน
หรือมันเอาไปล้างมือได้
พี่น้องเบิ้ง
ไม่ฮะ
ว้าพี่น้องเบิ้งเบิ้งเบิ้ง
เหมือนมะม่วงอะ
โอ้ยนี่เก็บเองเลยนะ เหมือนมะม่วงยังไงเดี๋ยวนี้แนน
ก็มันลูกเหมือนมะม่วงนะ
ลักษณะมันเหมือนมะม่วง
โอ้ยพี่น้องตอนแรกแม่น้อง
แต่กลิ่นมันคล้ายๆมะกรูดนะ
โอ้ยพุ่นพุ่นอ่ะตรงเตงตรงเตงเต็มเลยพุ่นอ่ะอุ้ยอยู่พื้นกับมีอุ้ยพุ่นล้นกับมีพี่น้อง
เอาไปปลูกอยู่สวนเราแม่
อุ้ยเดี๋ยวเราจะไปปลูกที่สวน
แก เจ้าของ
แกให้ต้น
แม่หน่อง
ฟาร์มใช่เจ้าของฟาร์มมาต้นมาให้ด้วย
มาด้วยเหรอ โอ้เจ้าของฟาร์มใจดีมากนะคะทุกคน
โอ้โหเจ้าของรีสอร์ทใจดีมากเลย
ไหนมีต้นอะไรอีก
อันนี้ต้น
อันนี้เขาทำเป็นอะไร เป็นอุโมงค์
ตะ ใช่ครับแต่ก่อนนะแกบอกว่าตรงเนี้ยจะเป็นสวนไอ้สลัดทั้งหมดเลย
โอ้มีหมาลายด้วยจ้า
<laughs>
มีหมาลายน้ำพี่น้องพี่
นี่ ใครมี
หมาลายก็มีนะ พี่
ลูกหลานเนาะมาเที่ยวก็มี
อ๋อเราเดินตรงนี้กลับเข้าไปที่พักเราได้
แม่เดี๋ยวพาไปดูต้นอะไรนะต้นบักเอิกเตี๋ย
ต้นบักอึก
เพิ่งเคยเจอมันจะเป็นเหมือนต้นมะเขือ
ไหน
ต้นมะอึก
แต่แกพาไปเก็บอยู่เมื่อเช้า
อันนี้มันเป็นลานกลางเต็นท์
ใช่แต่ก่อนเป็นลานกางเต็นท์แล้วก็ทำเป็นไอ้ลานปลูกต้นสลัด นี่สวนเยอะมาก
ธรรมชาติมากเลยนะคะ อย่าลืมเด้อ FC ผู้ใดมาภูกระดึงบอกได้เลยว่าต้องมาพักที่นี่บรรยากาศสวยงามเป็นธรรมชาติมากนะคะ
เออ เนี่ยเรามาจัดอีเวนต์ได้เลย
โอเคค่ะ
จัด outing
เดี๋ยวเราน่าจะวนกลับแล้วนะคะเพราะว่าอีแม่หน่องเริ่มร้อนแล้วจ้า
<laughs> ไปไป
เดี๋ยวหนาสีดำเดี๋ยวหนาลูกสาวแม่หน่องสีดำ
เดี๋ยวเราจะไปถ่ายที่ท่องเที่ยวต่อเนาะ
ใช
เราจะไปไหน
่ ใช่ค่ะ เดี๋ยวเรากำลังทำอาหารนะคะ FC
ใครอยู่แถวนี้แนะนำที่ท่องเที่ยวแม่หน่องหน่อยนะคะ
ใครอยู่
คอมเมนต์มาหน่อย
แถวนี้ใครเป็น FC แม่หน่องนะคะ
ตรงไหนน่าเที่ยว
ปิด
มาแวะทักทายแม่หน่องได้นะแม่หน่องอยู่ที่อะไรนะคะ
ภูกระดึง
ภูกระดึงจ้า
ก็จะวกกลับไปทางไอ้ชุมแพเนาะ
ใครอยู่แถวนี้แนะนำที่พักหน่อยจ้าเอาแม่น้องเพื่อนบ้านอะไรนี่
เอานี่แมนครับเอามีป่าพร้อม
โอ้ วิยุงเหรอ ยุงเหรอ
ปิดคลิป
อีคลิป
FC ท้ายคลิปแม่หน่องกับน้องแนนน้องแนนฝากหน่อยฝาก FC หน่อยว่า ตรงนี้คือที่ไหน
ตรงนี้ที่พัก Family Farm นะคะ ใครสนใจก็ติดต่อที่พักได้เลยนะคะ เดี๋ยวเช็คอินไว้ให้จ้า ที่พักดีสะอาดแล้วก็ สวยมากค่ะ
ผู้ใดมาภูกระดึงอย่าลืมเด้อจ้าแม่หน่องฝากด้วยเจ้าของ รีสอร์ทใจดีมากแล้วก็สถานที่ก็คือโอเคเลยนะคะ
มีมุมถ่ายรูปเนาะ
มีมุมถ่ายรูปด้วยบรรยากาศดีมากเลยใช่ไหมคะลูกสาวห้องสะอาด
ค่ะ
ราคาย่อมเยาด้วยจ้า
ถูกและดีเนาะ
ถูกและดี รีสอร์ท ต้องรีสอร์ท
Family Farm ค่ะ
โอเค
บ๊ายบาย
<laughs>